สวัสดีครับพบกับChiwawaReview นะครับ วันนี้จะมา unboxing ชุดสว่านพร้อมเครื่องมือและกล่องนะครับจาก Lazada นะครับ อ่าเป็นยี่ห้อ BOLID หรือเปล่าเออไม่แน่ใจว่าอ่าน BOLID ไหม นะครับวันนี้ก็จะมา unboxing นะครับ ราคาตั้งของมันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมใช้โค้ดลดไปเหลือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ จะมาดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเค แกะซองก่อนแล้วกัน นะครับ หลังจากที่แกะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ เห็นว่ามันเป็นยี่ห้อ BOLID รุ่น GSB 13 Professional นะครับ โอเค แล้วก็มาดูข้างในกันว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวล็อกจะเป็นแบบงัดขึ้นนะครับ แบบนี้ปุ๊บ โอเค ปั๊บ อ่าไม่ทราบว่าจะเห็นกันหรือเปล่า เดี๋ยวผมย้ายไฟแป๊บนึง โอเค หลังจากที่เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่มือออกไปก่อน โอเค ทีนี้ในกล่องมันจะมีอะไรบ้าง หลักๆเลยก็คือตัวสว่านนะครับ นี่ สว่าน นะ เดี๋ยวก็จะไปลองทีหลังว่ามัน ใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ เขียนไว้ข้างนอกก่อน เรามาดูที่เหลือจะมีอะไรบ้างโอเคมีค้อน ค้อนค้อน อืมแน่น นี่คือค้อนนะครับค้อน แล้วก็มีคีม ดูแข็งแรงดีนะครับ แล้วก็มีประแจเลื่อนนะ แจเลื่อน อืมประแจเลื่อน แล้วก็จะมีชุดหัวบล็อกนะครับ จนจากเบอร์สี่ถึงเบอร์สิบนะครับ นี่อะไรวะ ไม่แน่ใจ อาจจะเอาไว้ใช้กับตัวจับ ตัวจับ ที่ใส่กับสว่านนะครับทำให้เรากระชับมือขึ้น เอาไว้เลื่อนล็อกหรือเปล่า อืม ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้กัน อันนี้ข้างล่างก็ จะมีตัว ไขเพื่อเปลี่ยน ดอกสว่านนะครับ อันนี้ข้างบนก็จะมี อย่างที่บอกนะครับ มีตัวจับ เพื่อให้กระชับมือขึ้น แล้วก็ เทปพันสายไฟเลยอ่าโอเค แล้วก็มีพวก หัวสำหรับไขคันน็อตในแบบต่างๆนะครับ และมีดอกสว่านนะ อ่ามีดอกเจาะปูนเจาะเหล็กนะครับ มีไขควงแบน ไขควงแฉก แล้วก็ตัว บล็อกมือนะครับ เอาไว้ใส่กับตัวนี้ แล้วก็ใส่หัวบล็อกกับอีกทีหนึ่งนะ คัตเตอร์ แล้วก็มีตลับเมตรสามเมตรนะครับ มีตัววัดไฟ วัดไฟรั่วนะ นี่ถ้ามันมาอยู่ในกล่องรวมๆกันแล้วจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บ สายเก็บอย่างนี้ ล็อกให้แน่น สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ใน Lazada นะครับ ราคาตั้งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท นะ แล้วก็เออ ผมใส่ใส่โค้ดลดนะครับ มันเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ส่งฟรีถึงที่ อ่า รอของประมาณ ห้าหก วันนะครับ ติดวันหยุดด้วยวันหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการทดสอบว่ามันใช้เจาะอะไรได้บ้างอ๋อลืมบอกว่าสว่านตัวนี้สามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับ อืม แล้วเขาจะไปดูประสิทธิภาพของสว่านอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างโอเคสำหรับคลิปนี้เปิดกล่อง BOLID นะครับ สว่านพร้อมเครื่องมือครบชุด จบแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ